เพราะการแก้ปัญหาวิกฤตการณ์ท่อส่งน้ำมันรั่วกลางทะเลนะครับด้วยการใช้สารเคมีสร้างความตื่นตระหนกให้กับหลายฝ่ายว่าอาจจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การนำแนวคิดทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ด้วยการทดลองหาวัสดุนาโนทางธรรมชาติมาช่วยในการกำจัดคราบน้ำมัน จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่นักวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้ค้นพบครับ ติดตามจากทันเทคครับ
จากการทดสอบประสิทธิภาพวัสดุตามธรรมชาติที่มีขนหนามเล็กๆ หรือเส้นใยฝอยอย่างฟางข้าว หรือวัสดุประเภทกากมะพร้าว โดยนำมาผ่านกระบวนการนาโนและเคลือบสารคาร์บอน พบว่าวัสดุเหล่านี้มักจะไม่เปียกน้ำจึงดูดซับน้ำมันได้ดี ซึ่งน้ำมันที่ดูดมายังสามารถนำกลับมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ จากการนำฟางข้าวหรือกากมะพร้าวที่ผ่านการดูดน้ำมัน ไปตากแห้งและอบเข้าเตาเผา ก็จะแปรสภาพคล้ายถ่านหุงต้มนักวิจัยจากวิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง จึงทดลองนำต้นธูปฤาษีที่มีคุณสมบัติคล้ายกับฟางข้าว มาผ่านกระบวนการดูดซับน้ำมัน
คุณสมบัติทางวิทยาศาสตร์เนื่องจากมันเป็นคาร์บอนจากมันเป็นพืชนะครับ แล้วในพืชนี้องค์ประกอบหลักๆของมันก็จะมีพวกลิกนินเซลลูโลสเฮมิเซลลูโลส แล้วก็พวกนี้มันจะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ ผมสนใจที่จะเปลี่ยนโครงสร้างของพืชนะครับ ให้เป็นตัวคาร์บอนเป็นวัสดุกรองเป็นงานวิจัยของผมครับหรือเรียกง่ายๆว่าตัว active carbon ตัวถ่าน
หลายคนค่ะอาจมองว่าต้นธูปฤาษีหรือต้นกกช้างนี้เป็นวัชพืชไร้ค่าที่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว โดยไม่รู้ว่าคุณสมบัติภายในของดอกที่เป็นเส้นใยค่ะ สามารถดูดซับน้ำมันได้โดยไม่ต้องผ่านการสกัดสารใดๆ ภายในช่อดอกสีน้ำตาลทรงกระบอกที่เต็มไปด้วยดอกขนาดเล็กๆ มีขนล้อมรอบเหล่านี้เองค่ะ คือคุณสมบัติชั้นยอดที่สามารถดูดซับน้ำมันได้เป็นอย่างดี เพราะหลังจากที่นักวิจัยได้ทดลองนำดอกธูปฤาษีปริมาณ 100 กรัม มาผ่านกระบวนการให้ความร้อน เพื่อให้ดอกแห้งสนิท แล้วนำมาใส่ในกระบอกน้ำที่มีคราบน้ำมันพบว่าวัสดุชนิดนี้สามารถดูดซับคราบน้ำมันได้มากกว่า 1 ลิตร โดยคราบน้ำมันจะจับเป็นก้อนสีดำรอบวัสดุและลอยอยู่เหนือน้ำ
ถ้าจะพูดว่าผ่านกระบวนการก็ได้นะครับ เราสามารถจะทำให้มันมี พื้นที่ผิวเยอะขึ้น โดยการไปทรีตกับพวกเบสนะครับ แต่ว่าเรามองว่าวัสดุธรรมชาตินี้ถ้าไม่ใช่นักวิจัยชาวบ้านไม่สามารถทำได้ เราเลยมองง่ายที่สุดเอาดอกธูปเนี่ยครับ มาใช้เลย ก็เอามาแกว่งแกะให้เป็นใบเป็นดอกๆก่อนครับ แล้วก็มาแพ็คใส่ถุงแล้วก็ลองมากวน น้ำมันดูสามารถกำจัดได้เลยครับ ชาวบ้านสามารถใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าให้ดียิ่งขึ้นก็คือทำให้มันแห้งที่สุด
ดอกธูปฤาษีหรือต้นกกช้างเป็นวัชพืชที่หาง่ายและพบได้ทั่วไปในทุกพื้นที่ ซึ่งนักวิจัยจากวิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังบอกว่า หากจะนำไปใช้ขจัดคราบน้ำมันที่เกาะเสม็ดทางสถาบันก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือจัดหาดอกธูปฤาษีพร้อมกับส่งนักศึกษาลงไปช่วยเหลือในพื้นที่ สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน